สวัสดียามเช้าครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวไร่ทั้งหลาย เอาวันนี้ ก็มาไร่อ้อยเหมือนตามเคยแล้วครับนี่มาดูอ้อย แดดเช้าๆแบบเนี้ยครับ อ้อยน้ำหยดตอนนี้ลื้อสายครับแถกรุ่นแถกเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็เลยพาพี่น้องมาชมนิดนึงนะครับมาดูกัน หลังจากก็หลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปครับผม ช่วงนี้อากาศ ก็ จะเริ่มร้อนๆขึ้นแล้วพี่น้องฝนก็ยังไม่มาเลยได้ยินข่าวว่า วันที่แปด นะครับที่เจ็ดที่แปด ช่วงบ่ายๆน่าจะมีฝนนี่ก็เลยก็มารดน้ำก่อนมาราดน้ำไปเรื่อยๆเพราะว่าที่สวนเนี่ย เราใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับใช้แผงโซล่าเซลล์ปั๊มสองแรงสี่แผงนะครับ นี่นะครับปั๊มนี่ลือของมากองไว้นี่ วันนี้ก็มาฉีดยาแล้วครับ ฉีดต้นไม้ต้นไม้มันนั่นต้นไม้มันทรงจะขึ้นนะครับ นี่ครับ โซลาร์เซลล์เช้าๆแบบนี้น้ำก็ออกแล้วครับเนี่ย ก็เวลาจักเจ็ดโมง แดดเริ่มออกก็เริ่มมีแสงก็เห็นแสงก็มีน้ำนะครับน้ำก็ไหล ครับผม อันนี้เอาเผาไม้ฉีดก็ จะดาดไปนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นเขียวเหมือนเหมือนเหมือน อ่าด้านนู้นแหละ เอาป่านู้นลองทดลองดู เออเห็นว่ามันก็ประหยัดค่าแรงดีครับ นี่แหละครับคนทำไร่ เช้าๆก็ไม่ทำอะไรแล้วครับมามาอยู่ก็ไร่ก็สวน นี่มาดูปลายสายเลยดีกว่าครับไม่อยากถอด แดดเช้าๆเนี่ยเริ่มเจ็ดโมงก็นี่นะครับ น้ำก็จะออกอยู่ประมาณนี้แหละ แต่จริงๆแล้วมันจะแรงเต็มเต็มท่อเลยครับ แดดเช้าๆครับผม เออน้ำออกอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เต็มท่อ ก็ลดอัตราการ ใช้แรงงานคน แล้วก็ ใช้ ประหยัดค่าแรง นะครับเพราะว่าช่วงนี้อะไรอะไรก็แพงพี่น้องเอ้ยปุ๋ยก็แพงครับ ก็เลยจำเป็นต้องมาทำแบบนี้ ยากด เอ่อแกลลอนหนึ่งก่อนตกหลายบาทแล้วครับช่วงนี้ นี่ครับ วิถีของชาวไร่ ปลูกอ้อยปลูกมัน ก็ต้องทนทำนะครับ ราคาของกับปีนี้รู้สึกว่าราคาอ้อยดีนะครับเนาะ ใครๆก็ ลืนตาอ้าปากได้ครับราคาของราคาอ้อยราคามัน ก็พอได้อยู่ ครับ ครับอ้อยปลูกได้สองเดือนครับเนี่ย ก็รู้สึกว่าโอเคหนาดีความห่างก็ร้อยยี่สิบอย่างที่ลุงตีลงคลิปไปคลิปที่แล้วเนี่ยครับ พอดีก็มีแต่ <laughs> มีธุระตอนแรกว่าจะถ่าย ที่บอกว่าจะไปถ่ายแถวเขาหยงเขาใหญ่ ก็ไปอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมัวแต่ติดอบรมครับติดอบรมอยู่สองวันสามวันนะครับ แล้วงั้นก็ไป เอ่อ อะไรอะจันทบุรีระยองครับอีกสามวัน ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาลงดูไร่ดูสวนนะครับ ก็นี่เห็นว่า วันที่เจ็ดที่แปดนี่ก็ติดประชุมอีกสามวันครับพี่น้องก็เลยไม่ค่อยได้ลงมาก็เลยต้องทำแบบนี้ แต่ด้านเนี้ยปลูกมันยังไม่ได้แทงร่องเลยนี่ อันนี้พื้นที่ปลูกมันเกือบสิบไร่แล้วครับแปดไร่ ก็ลงปลูกไปจักหน่อย ทุกปีทำเยอะเน่าหมดไม่ได้อะไรเลย ขาดทุน อันนี้ก็เลยพามาดูอ้อยก่อนครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็อีกประมาณสักเดือน น่าจะเป็นเดือนหน้าก็จะแทกอีกรอบหนึ่งแต่ต้องใช้ล้อโยง พอดี ทางไร่เรามีล้อโยงพร้อม เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนล้อโยงล้อ ยกสูงมาแทกครับพร้อมใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะมีกระตังซื้อไม่ดูนี่ รู้สึกว่าแพงแพงปุ๋ยก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ จะคิดว่ายังไงครับ ก็มาให้พี่น้องดูพี่น้องชมกัน พลางๆครับ ชีวิตชาวไร่ชาวเกษตร อยู่กับไร่อยู่กับสวน บางวันก็ต้องไปทำงาน เสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่ตอนเช้าๆก็มาดู ได้สองปีสามปีก็ดีครับก่อนที่จะไปทำงาน ก็คาดหวังว่า ไร่ละสิบห้ายี่สิบตันคือเขาเลยครับคน ไม่ได้ปลูกไม่เคยปลูกอ้อยนะครับจักทีครับนี่ลองปลูกดู ปีแรกครับลงไปยี่สิบไร่ อยากกี่เปลี่ยนยังไงพี่น้องรอชมตอนต่อไปนู่นเลยตอนได้ผลได้มักได้ผล ถ้าผลดี ก็ดีไป ถ้าผลไม่ดีก็ราดน้ำอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้ของลุงตีใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฮาล์ฟเซลล์สี่แผงนะครับแผงสามร้อยแปดสิบวัตต์ สามร้อยแปดสิบวัตต์ปั๊มเรบูโต้ นะครับสองแรงเรบูโต้ หาของไม่แพงนะครับใช้ทำเองครับ พอทำได้หมดนะครับ ทำเอง แต่ว่าเมื่อก่อนก็วิ่งรับติดตั้งเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังๆนี่งานมันเยอะ งานของ ทางสำนักงานทางในไร่ในสวนก็เลยไม่มีเวลาก็จะเป็นพวก แต่ช่างเขาติดประจำก็มีในบ้านนะสามสี่รายนะครับ จะเป็นช่างรุ่ง จะเป็นช่างรุ่งช่าง อำนาจ ช่างน็อตนะครับ ประมาณนี้ที่เขาปลูกไปเที่ยวหาติดกัน สำหรับ ส่วนตัวของลุงตีก็นี่แหละอยู่กับไร่กับสวน ก็ต้องทำ ตรงนี้ก่อนก็เลยหยุดเรื่อง ไปเที่ยวหาติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้ ก็จะทำให้อยู่แต่แถวแถวบ้านเนี่ยครับใกล้เวลามันมีปัญหาจะได้ดูแลให้เขาได้ง่ายๆครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงตีจักหน่อยเด้อครับเด้อ จักคนละ หนึ่งไลค์ก็ยังดีนะครับหนึ่งไลค์ก็ยังดี ติดตาม มาเยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ คนชอบเนาะในการเกษตรนะครับเดี๋ยว มีโอกาสจะได้ เดี๋ยวไปถ่ายอีกแปลงหนึ่งของลุงตีนี่แหละ เพิ่งกำลังทำเอ่อไร่นาเรียกอะไรอะแปลงเกษตรผสมผสานปลูก ผักปลูกอะไรเมื่อวานนี้ก็ลงพริกปลูกพริกไปได้หน่อยหนึ่งก็ยังไม่ได้ถ่ายครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พูดก็ยังไม่เก่ง นะครับเพิ่งหัดนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ลุงตีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม